สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักศึกษาทุกคนนะคะก็ในส่วนของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะดิฉันอาจารย์อีฟเวอลีน ชองค่ะหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็จะดูแลนักศึกษาในส่วนของ คอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าสู่รั้ววิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยานะคะค่ะในส่วนของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเราก็จะดูแลนักศึกษาแล้วก็มีการพัฒนาบุคลากรของเรานะคะให้มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการอบรมนะคะการสัมมนานอกสถานที่ก็ดีนะคะหรืออาจจะเชิญวิทยากรหรือว่าหน่วยงานข้างนอกนะคะมาให้คำแนะนำความรู้ให้กับบุคลากรคณะครูอาจารย์ของแผนกเรานะคะรวมถึงนะคะก็จะมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกเนี่ยมาให้ความรู้ให้กับนักศึกษาของเราด้วยนะคะเพื่อเสริมทักษะในกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ ก็หวังว่า โควิดหายไปนะคะแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันในชั้นเรียนแล้วก็เรียนอย่างสนุกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วพบกันเร็วๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ